สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆคุณภาพครับแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ รถของเราทุกคันครับรับประกันได้เลยครับ สวยพร้อมใช้ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ และมีบริการ Delivery ด้วยนะครับ จัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ โอเคครับมากันเลยครับ วันนี้มาพบกับพระเอกของเราเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่เป็นพระเอกของอุดรรถบ้านเราเลยครับ รถรุ่นนี้นี่อุดรรถบ้านเรานิยมชมชอบเป็นพิเศษครับ ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวครับถึงความคุ้มค่าคุ้มราคา และใช้งานดีสุดๆเลยนะครับอเนกประสงค์ครับ มาเลยครับ วันนี้มาพบกับรถยนต์ CRV ครับ Honda CRV Gen 2 ครับผม ตัวเก่งของอุดรรถบ้านเราเลยนะครับ บอกได้เลยครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราขายดีขายเยอะจำนวนเยอะที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีใครเอามาขายมีแต่เรานี่แหละครับคัดรถสวยๆนะครับนำมาฝากให้กับทุกท่านนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรุ่น 2.0S ครับปี 2003 ครับหรือ 2546 ครับ รถบ้านจากอุดรธานีเราแท้ๆเลยนะครับ รถคันนี้เกิดคลอดออกมาที่อุดรธานีครับ อยู่ที่อุดรมาตลอดเลยครับผม สุดยอดเลยครับสภาพนางฟ้าเลยนะครับ งดงามมากครับสีทรายทองครับ สีที่เป็นเอกลักษณ์ครับเป็นสีที่เป็น signature เลยครับ รถบ้านแท้ๆเลยครับใช้งานอยู่อุดรเรานี่เองครับ สวยจัดจริงๆครับคันนี้ครับ ตัวถังเดิมสนิททุกจุดครับโครงสร้างเดิมทุกจุดครับไม่มีชนล้าน%ครับมีชนยินดีรับคืนครับ สภาพสีสวยกริบเลยนะครับ สีสวยๆเลยครับ สีนี่อยู่ในเกณฑ์ราวๆ 99% เลยนะครับ สีสวยหมดจดเลยนะครับ ชมได้เลยครับ สภาพสีครับสปอยเลอร์มีเสน่ห์มากนะครับ Gen 2 ครับผมสุดยอด SUV อเนกประสงค์ครับ ยางนะครับนี่ยางสภาพใหม่ๆเลยนะครับ Maxxis ครับปี 2020 ครับ เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานเลยครับไม่กี่เดือนเองครับผม ยาง Maxxis ครับ สวยๆใหม่ๆครับ บันไดอะไรมาพร้อมสับเลยครับมีกาบข้างด้วยฮะ ใส่ชุดกาบข้างตกแต่งมาอย่างเท่เลยนะครับ งดงามมากครับ นี่ฮะสวยงามหมดจดทั้งคันครับ ว้าวๆเลยครับ รถคันนี้ใช้งานดีมากครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างบอกได้เลยครับการขับขี่ เรียกได้ว่าเกิน 90% ขึ้นครับน้องๆป้ายแดงเลยนะครับขับดีมากๆครับ ขับเคลื่อน4ล้อครับผม การขับที่กระชับมั่นใจหนักแน่นครับ เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อที่ราคาประหยัดครับแสนกว่าบาทครับคันนี้ครับ ว้าวๆเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ เนื่องจากฟิล์มค่อนข้างเข้มนะครับผมขออนุญาตลดกระจกลงทั้ง4บานเลยนะครับ เพื่อความชัดเจนของคลิปภาพนะครับนี่ครับ ระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าทำงานได้ครบถ้วนสมบูรณ์ครับผม มาชมความงดงามภายในกันเลยนะครับ ห้องโดยสารสวยๆเลยครับ นี่ครับ ชมเลยครับผมเลขไมล์ครับวิ่งมาเพียง 186,000 กิโลครับ ว้าวๆเลยนะครับ เลขไมล์น้อยๆเลยครับไมล์สวยเลยครับ รถยนต์อายุขนาดนี้จัดว่าวิ่งน้อยเลยครับใช้งานไม่หนักเลยนะครับ พวงมาลัยครับนี่ครับ สภาพดีครับอาจจะมีถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับแต่ว่าสวยครับหุ้มมาอย่างเรียบร้อยเลยนะครับสวยงามเลยครับลงตัวเลยครับผม แผงประตูครับนี่ครับแผงสวิตช์นี่ครับ สวยๆเลยนะฮะรถอายุขนาดนี้ครับชมได้เลยครับ สภาพเบาะภายในสวยกริบครับ เบาะหนังสีเทาครับผม นี่ครับ สภาพงดงามมากครับ ขับเคลื่อน4ล้อแอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะครับ คันนี้ครับนี่ครับ ชมเลยนะครับนี่แอร์แบ็กฝั่งหน้าซ้ายนะครับ แอร์แบ็กหน้าซ้ายวิทยุนี่เดิมๆเลยนะครับออกจากศูนย์มาเลยครับ รถนี่เดิมสนิทจริงๆครับผม ดูแลมาอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ นี่ฮะสวิตช์แอร์นะครับ ไม่มีโทรมเลยครับ นี่ฮะ ถาดอเนกประสงค์ครับที่วางแก้วนงแก้วน้ำครับตัวนี้พับได้นะครับ พับให้เป็นช่องเลยนะฮะเดินจากหน้าหลังเนี่ยเดินได้เลยนะครับ สวยงามมากครับ สะอาดสะอาดเลยนะฮะรถคันนี้ครับรับรองครับสภาพปิ๊งๆครับผม โอเคครับไปชมกันต่อครับ ประตูหนักแน่นไม่หลวมไม่ตกนะฮะไม่มีคลอนเลยนะครับ ซอกเซิร์กเดิมๆเลยนะครับ สติกเกอร์นี่ฮะเสากงเสากลางอยู่ครบถ้วนครับ นี่ฮะ เดิมๆไม่มีชนเลยนะครับรับประกันสภาพครับ นี่ฮะสภาพชัดเจนมากครับ สวยๆแบบนี้ครับผม เบาะสะอาดสะอ้านมากครับ งดงามนะฮะนี่ครับ รายงานกันแบบชัดๆครับซูมๆครับผมอุดรรถบ้านครับ นี่ครับ ว้าวๆเลยนะครับ สวยกริบเลยครับผม เรียบร้อยมากนะครับ ชมได้เลยครับ รถสวยกริบเลยฮะ perfect มากครับสภาพภายใน สวยงามเลยครับผม นี่ครับ ชมกันแบบชัดๆเลยนะครับ ว้าวๆครับ โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ ชมฝั่งนี้กันบ้างครับ แผงประตูครับ เรียบร้อยมากครับ ชมเลยนะฮะ คอนโซลสวยเรียบร้อยมากครับผม ภายในนี่โอ้เข้ามาดูได้เลยครับ สภาพใหม่ๆเลยฮะ ไม่มีโทรมเลยนะครับ เสาเสาเดิมทุกจุดครับภายในสวยครับผม สวยงามมากฮะ อเนกประสงค์นะครับเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูเลยนะฮะชมสภาพเบาะเลยฮะ นี่ครับการพับตรงนี้ครับ นี่พับมานี่จังหวะแรกนะครับ จังหวะที่สองนะฮะจะมีสายดึงตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่นะฮะ นี่สายดึงอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ครับ พับเบาะได้อเนกประสงค์ครับขนข้าวขนของได้สบายครับกว้างขวางครับ จะขนของบรรทุกคนบรรทุกของได้สบายอารมณ์เลยนะครับ รถอเนกประสงค์น่าใช้งานครับพับได้ทั้งสองฝั่งนะครับนี่ครับฝั่งนู้นก็พับได้เช่นกันนะครับว้าวๆครับ สุดยอดมากครับ โอเคครับไปชมกันต่อครับ มุมมองจากด้านท้ายสวยงามเป็นเอกลักษณ์มากครับ สุดยอดรถอเนกประสงค์นะครับ ไฟท้ายนี่ครับสปอยเลอร์นะครับสวยใสเลยครับ ไฟธงไฟท้ายนี่ยางอะไหล่อยู่ด้านนอกนะครับ ฝาครอบยางอะไหล่ครับสวยๆเลยครับ ไฟท้ายแจ่มเลยนะครับใสๆเลยครับผมเปิดกันเลยครับ นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับกว้างขวางน่าใช้งานมากครับ รถยนต์อเนกประสงค์นะครับ ด้านท้ายเดิมหมดจดครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับเดิมๆครับนี่ครับ รายงานกันแบบชัดๆเลยนะครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ ประตูดูเลยครับ ทุกซอกทุกมุมครับเดิมๆครับ เดิมๆสวยๆครับ ผมตะขงตะเข็บเดิมๆครับ ห้องท้ายนี่อย่างกว้างเลยนะครับสะอาดสะอ้านมากครับ มีโต๊ะปิกนิกยังอยู่เลยนะครับ บางคันนี้ไม่อยู่แล้วนะฮะ เจ้าของคนก่อนๆอาจจะเอาลงไปครับ คันนี้นี่สดๆเลยฮะ โต๊ะปิกนิกอยู่ครบถ้วนครับนี่ครับ ห้องท้ายสวยงามมากครับ รถสวยเดิมๆครับ ใช้น้ำมันล้วนครับ ผมไม่เคยติดแก๊สนะครับ ว้าวๆเลยครับ สุดยอดมากครับ งดงามมากเลยครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อครับ ภาษีนี่ถึงปีหน้าเลยนะครับ ปี65เลยครับผม ใช้ไปเลยครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ มาชมหน้าตาความหล่อกันเลยครับ หน้าตาหล่อเหลามากเลยนะครับ นี่ครับ Honda CRV Gen 2 ครับผม นี่ครับ มีไฟตัดหมอกมาพร้อมเลยนะครับ ไฟหน้าไฟตาไฟตัดหมอกครับ ถือว่าสวยใสเลยนะครับสำหรับรถอายุขนาดนี้เลยนะครับ ว้าวๆเลยครับ ห้องเครื่องเดิมสนิทครับ นี่ครับ ไม่มีชน1,000,000%นะครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับ สติกเกอร์เพจอยู่ครบทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ครับ ชมเลยครับ เลข อาร์คบนคานอยู่ครบถ้วนครับ เดิมๆครับ ตะขงตะเข็บเดิมหมดทุกจุดครับผม งดงามมากนะครับ นี่ครับ รถเดิมๆสวยๆใสๆเลยครับ นี่ฮะสติกเกอร์อยู่ครบถ้วนเลยครับ ทุกจุดครับ ฝากระโปรงเดิมๆฮะบางสนิทครับ สวยกริบเลยครับ สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างครับ ไม่มีชน1,000,000%นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ เครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 2,000 cc i-VTEC ครับ ฟังเสียงเครื่องเลยนะครับ เครื่องยนต์เดินเบาเพราะเสนาะหูมากครับ ไม่ได้ยินเสียงวาวเลยนะครับ เสียงเพราะนุ่มนวลมากครับ งดงามมากเลยฮะ ห้องเครื่อง มีอุปกรณ์เสริมด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวเรียวคูนะครับ ทำให้พลังการอัดความเย็นน้ำยา ความฉ่ำของรถเนี่ย เย็นขึ้นนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์เสริมครับ ช่วยให้รถนี่เย็นฉ่ำทั้งคันเลยครับ ความเย็นไม่มีตกเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ นี่ฮะ ตัวผ่อนแรงเบรกนะครับ ผ่อนแรงเบรกทำให้เบรกนุ่มนวลมั่นใจครับ ไม่แข็งกระด้างครับ ติดอุปกรณ์เสริมมาครบๆเลยครับคันนี้ครับ สุดยอดครับ เครื่องดีแน่นอนครับรับประกันสภาพครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ขีดสุดเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับผม รถสวยสภาพดีกริบๆคันนี้ครับ บอกได้เลยครับ เอาไปใช้งานนี่สุดคุ้มเกินคุ้มเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมคลิปทดลองขับกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวมาทดลองขับกันเลยนะครับกุญแจรีโมทนี่ครับ ทำมาอย่างสวยเลยนะครับ รุ่นใหม่เลยครับผมเปิดล็อกเลยครับ โอเค มาเลยครับ ปิดกุญแจ on นะครับ ไฟ checking ขึ้นหมดทุกดวงเลยนะครับ สตาร์ท ง่ายชึ่งเดียวติดเลยครับผม สตาร์ทติดชึ่งเลยนะครับ ปิดประตูนิดนึงฮะ นี่ครับ รถใช้ได้เลยครับไม่มีไฟอะไรผิดปกติเลยนะครับ นี่ครับ ไฟทุกอย่างดับหมดนะครับเดี๋ยวเปิดแอร์ครับ ปิดมาปุ่มออโต้นะฮะ โอเค เดี๋ยวทดลองเข้าเกียร์กันเลยฮะ เกียร์เป็นเกียร์มือแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมเข้าเกียร์ R ครับ เกียร์ R จับนุ่มนวลเลยนะครับไม่กระตุกไม่กระชากเลยครับผม ลงมาเกียร์ว่างครับเกียร์ N ครับ มาเกียร์ D ครับ นุ่มนวลมากครับ จับไม่มีการ delay นะครับ ไม่ว่ารถจะเครื่องเย็นเครื่องร้อนตอนเช้านะฮะเกียร์จับปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับ เดินหน้าถอยหลังนี่ไม่มีกระตุกกระชากเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปทดลองขับกันฮะเดี๋ยวผมรัดเข็มขัดแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับรัดเข็มขัดเรียบร้อยไปกันเลยครับ ออกถนนใหญ่กันเลยครับ ออกตัวพุ่งดีเลยนะครับนี่ครับเกียร์หนึ่งเอาไปเกียร์สองแล้วครับ เกียร์สาม เกียร์สี่ ไหลลื่น smooth ดีมากๆนะครับจังหวะเปลี่ยนเกียร์นะฮะเกียร์ต่อเกียร์นุ่มนวลครับ smooth ครับผม อัตราเร่งดีมากๆเลยนะครับออกตัวปุ๊ดๆเลยนะครับ ไม่มีอืดเลยนะครับ ระบบเกียร์เปลี่ยนนี่ไม่มีการลากเกียร์นานนะครับ เกียร์ไม่มีการเขาเรียกว่าไม่เปลี่ยนช้านะครับผม นะฮะ ขับดีมากๆเลยครับ แน่นตึบเลยครับ ช่วงล่างมั่นอกมั่นใจได้ครับ แน่นนะฮะ ช่วงลงช่วงล่างดีมากครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะฮะเงียบสนิทดีครับผม ฟีลลิ่งการขับขี่ดีมากครับ ระบบช่วงล่าง ผมทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นลูกระนาดเอ่ยอะไรเอ่ยทางขรุขระนะครับ ไม่มีเสียงกุกกักกุกกักนะครับช่วงล่างแน่นครับรับประกันได้ครับ การเลี้ยวสุดขวาสุดไม่มีเสียงดังนะครับ ระบบเพลาขับนะฮะโช้คทุกอย่างสมบูรณ์ครับ รับรองได้เลยครับ นี่ขับขี่ยอดเยี่ยมมากนะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่เกียร์4นะครับ นี่ครับ 2,000 กว่ารอบเองนะฮะ 2,000 กว่า 2,500 ประมาณนี้แหละครับที่ความเร็ว100นะครับ นะฮะถือว่าปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับ เกียร์ดีเลยครับนี่ เห็นไหมฮะความร้อนนิ่งๆเลยนะครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ผมขับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะฮะ ช่วงล่างดีเครื่องเกียร์ดีครับ ความร้อนอะไรไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นครับ เดี๋ยวผมทดสอบ kick down ให้ดูเลยนะครับกดคันเร่งจมเลยครับ นี่ครับ กดจมเลยนะฮะเห็นรอบเครื่องยนต์ไหมครับ เวลา kick down จะเปลี่ยนมาเกียร์3ฮะนี่ฮะพอแซงแล้วครับปรับเป็นเกียร์4ฮะเปลี่ยนเป็นเกียร์4ครับผม ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ การขับขี่คันนี้ผมบอกได้เลยครับเกิน 90% นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นครับ สมบูรณ์เลยครับผม รถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับพร้อมใช้สุดๆครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับการันตีได้ครับ ขับขี่ดียอดเยี่ยมครับทดสอบมาให้ทุกอย่างแล้วนะครับมั่นใจได้ครับ เรามีบริการจัดส่งหมายความว่าเรากล้าขับส่งทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นรถที่ผมนำเสนอต้องมั่นใจครับว่ารถดีจริงครับไม่งั้นไม่กล้าไปส่งแน่นอนนะครับ โอเคครับท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้ครับติดต่อสอบถามมาได้ครับตามหมายเลขด้านล่างครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ รับรองครับใครอยากได้ SUV คันนี้ครับ ขับเคลื่อน4ล้อขับเยี่ยมๆแบบนี้ครับในราคาแสนกว่าบาทครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ